สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของคุณครูแจนทุกๆคนค่ะ กลับมาพบกับคุณครูแจนอีกครั้งในวิชาภาษาไทย เย้เย้เย้สำหรับวันนี้ค่ะ คุณครูแจนจะพาเด็กๆไปเรียนรู้พยัญชนะอีก 3 ตัว โอ้วันนี้ค่ะคุณครูแจนเนี่ยก็จะพาเด็กๆเนี่ยไปเรียนรู้เกี่ยวกับพยัญชนะทั้ง 3 ตัวนี้ค่ะ และยังไม่พอวันนี้คุณครูแจนจะพาเด็กๆไปทำชิงช้าสวรรค์ <gasps> ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้เกี่ยวกับพยัญชนะทั้ง 3 ตัวกันเลยค่ะ ตัวที่ 1 ค่ะ ตัวนี้ตัวทอ ทอนี้ก็คือทอทหารนั่นเองค่ะ วิธีการเขียนก็ง่ายมากๆเลย เดี๋ยวครูแจนจะพาเด็กๆเนี่ยไปรู้จักวิธีการเขียนหลังจากนี้ แต่ก่อนหน้านี้เด็กๆออกเสียงค่ะ ทอ มีทออะไรบ้าง โอ้มีทออะไรบ้าง มีทอทะเล มีทออะไรอีกนะ มีทอนี้ ทออะไร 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 ทอ ทหาร ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้ค่ะ ชื่อทอเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเขาไม่ค่อยใช้เท่าไหร่ ทอเนี้ยเขาชื่อว่าทอมนโท เจ้าทอมนโทเนี่ย โอ้โห ทอมนโทเดินไปปึ้ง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 โดนตีตึงหัวแตกก็เลยกลายเป็นทอมนโทค่ะ นี่ทอมนโท เขียนเหมือนทอทหารเลย แค่หัวของเขายึกยึกหยักหยักมีกบกระโดด2ครั้งนั่นเอง และตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้พยัญชนะตัวนี้ ก็คือพยัญชนะหอ หอในที่นี้คือหออะไรนะ หออะไร หออะไร หอหีบ หอหีบ เห็นไหมคะ หอ หอหีบ หอมออีหมี หอมออูหมู หอมออาหมา หอ everywhere เลย มีหอ วันนี้ค่ะเด็กๆ คุณครูแจนจะพาเด็กๆไปทำเจ้านี่เลย Ferris wheel หรือว่าชิงช้าสวรรค์นั่นเอง เด็กๆดูสิ น่ารักไหมคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะ ครูแจนจะพาเด็กๆเนี่ยไปทำชิงช้าสวรรค์กัน แต่ก่อนที่เด็กๆจะลงมือทำชิงช้าสวรรค์ค่ะ เด็กๆไปฝึกเขียนทอทอหอก่อนนะจ๊ะ จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเด็กๆจะได้ลงมือทำชิงช้าสวรรค์ต่อเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นเด็กๆพร้อมแล้วไปกันเลย ไปเล ย สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ค่ะเด็กๆค่ะคุณครูแจนจะพาเด็กๆไปทำนี่เลย Ferris wheel หรือว่าชิงช้าสวรรค์นั่นเอง ชิงช้าสวรรค์ของครูแจนเห็นไหมหมุนได้ด้วย เด็กๆค่ะเดี๋ยวเด็กๆเนี่ยก่อนที่เด็กๆจะลงมือทำนะคะ เดี๋ยวครูแจนขอ move เข้าไปก่อน เด็กๆจะต้องมาฝึกเขียนทอมนโท ทอทหารแล้วก็หอหีบเห็นไหมคะ นี่เลยที่หน้านี้ก่อน วิธีเขียนก็ง่ายมากๆเลยค่ะ เด็กๆเริ่มจากเขียนชอชื่อของตัวเองก่อนนะ จากนั้นเมื่อเด็กๆเขียนชื่อเสร็จแล้วนะคะ เราจะเขียนทอแรก ทอสองอันนี้ออกเสียงเดียวกันเลย ทอกับทอออกเสียงเหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูแจนจะพาเด็กๆดูนะ ทอที่หนึ่งค่ะ เรียกว่า ทอทหาร ทอทหารค่ะ วิธีการเขียนนะคะ หัวกลมๆเหมือนกับล้อรถ น้ำไหลลงมา คราวนี้เป็นเส้นขึ้นภูเขาแบบสูงปี๊ด ภูเขาโค้งและ น้ำไหลลงมาอีกครั้งค่ะ อีกครั้งนะครูแจนทำให้ดูนะ ภูเขาโค้งและน้ำไหลลงมาทอทหาร ตัวต่อไปค่ะ ทอนางมนโทหน้าขาว ทอนางมนโทของครูแจนนะคะ เด็กๆก็จะต้องเขียนเหมือนกับทอทหาร แต่หัวของเขาเนี่ยคล้ายๆกับขอขวด เขาเนี่ยไปนำหัวของขอขวดมา แต่บวกกับทอทหาร ดังนั้นเขาจึงได้เป็นตัวนี้ค่ะ ทอมนโท เห็นไหมคะ เป็นขอขวดบวกกับทอทหาร ดังนั้นวิธีการเขียนค่ะ ล้อรถ กบกระโดด กบกระโดด ดึงดึง น้ำไหลลงมา ขึ้นเขาภูเขาโค้งและน้ำไหลลงมาอีกครั้งค่ะ ง่ายใช่ไหมคะครูจันทำให้ดูอีกรอบนะคะ ล้อรถ กบกระโดด กบกระโดด น้ำไหลลงมา ขึ้นภูเขาโค้งและ น้ำไหลลงมาอีกครั้งค่ะ วันนี้น้ำไหลสองรอบเลย ทอ มณโฑ และสุดท้ายค่ะตัวนี้นะคะอาจจะสับสนนิดนึงเด็กๆอย่างงุนงงนะคะเราจะเขียนหอหีบวิธีการเขียนค่ะเริ่มจากล้อรถ น้ำไหลลงมาวิธีการคล้ายๆกับทอทหารเลยใช่ไหมคะจากนั้นเด็กๆเนี่ยขึ้นมาด้านนี้เมื่อเด็กๆมาถึงด้านนี้แล้วเด็กๆอย่าเพิ่งเลี้ยวตรงไปให้สุดเส้นทาง เลี้ยวโค้งลากลง อีกทีนะครูจะทำให้ดูนะ ตรงไปให้สุดเส้นทางโค้งลากลง อีกรอบนะคะล้อรถน้ำไหลลงมาเส้นขึ้นเขานี่แหละแต่ตรงไปให้สุดเลยแล้วเป็นเขาคดเคี้ยวลากลง คราวนี้จะมีวิธีการเขียนที่เด็กๆเนี่ยเขียนผิดค่ะคุณครูแจนให้เด็กๆดูนะมันมีวิธีการเขียนที่ผิดอักขระวิธีก็คือแบบนี้ค่ะเด็กๆดูนะคะ ล้อรถ น้ำไหลลงมาจากนั้นเด็กๆเขียนหัวแบบนี้ค่ะ เห็นไหมว่าได้หอหีบเหมือนกันแต่สีแดงนี้แอะแอ นะคะวิธีที่ถูกต้องนะคะให้ดูที่สีเขียวนะคะล้อรถน้ำไหลลงมาขึ้นเขาม้วนน้ำไหลลงมาค่ะ แบบนี้นะคะหอ หีบออกเสียงว่าหอ เมื่อเด็กๆทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนาทีตื่นเต้นของเราก็คือเราจะมาทำเจ้านี่เลย Ferris wheel นี่ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะให้เด็กๆเนี่ยเตรียมอุปกรณ์ที่อยู่ในซองอันนี้ครูแจนหยิบออกมาเตรียมก่อนแป๊บนึงนะมีอุปกรณ์ในนี้นะเด็กๆอุปกรณ์ที่ครูแจนให้นะคะจะเป็นถุงนี้คราวนี้อันนี้ครูแจนลืมใส่ตอนแรกครูแจนเลยใส่ตามไปทุกคนจะได้ฐานอีกหนึ่งอันวิธีทำเนี่ยเด็กๆขาเด็กๆจะต้องตั้งใจดูครูแจนอย่างมากเลยนะเพราะว่ามันถ้าเด็กๆไม่ตั้งใจดูเนี่ยเด็กๆจะบอกว่าโอ้โหครูแจนยากจังเลยแต่ถ้าเด็กๆตั้งใจเนี่ยมันจะง่ายทันทีเลยค่ะอย่างแรกค่ะเดี๋ยวเรามาเช็คอุปกรณ์กันก่อนนะคะเด็กๆแกะออกมาค่ะ อุปกรณ์ของเรานะคะที่ครูแจนใส่ให้ในถุงนะคะจะมีตัวนี้ค่ะเขาเรียกว่าหมุดขาหมุดกลางขาเหมือนที่เราเคยใช้มาก่อน หมุดนี้นะคะ จากนั้นค่ะเด็กๆจะได้ตัวนี้ค่ะตัววงล้อ แล้วเด็กๆก็จะได้ตัวนี้ค่ะ1อันสีนี้2อัน ใช่ไหมคะ แล้วก็สีฟ้าอีก2อัน ก่อนที่เด็กๆจะลงมือทำค่ะ เราจะทำเฉยๆไม่ได้หรอก เราจะต้องฝึกเขียนไปด้วย ไม่อย่างนั้นนะ เราจะลืม เพราะฉะนั้นเขียนมากเก่งมากค่ะเด็กๆ เริ่มจากตัวแรกค่ะ ครูแจนให้เขียนทอทหาร ล้อรถ น้ำไหลลงมา ขึ้นภูเขา โค้งและลากลง ทอทหาร ตัวต่อไปค่ะ ทอมนโท 1 2 กบกระโดดแล้วนะ น้ำไหลลงมา ขึ้นภูเขา ทอมนโท และตัวสุดท้ายค่ะ หอหีบ นี่เลย ครูแจนเขียนครบแล้ว ยังไม่ได้หมดแค่นี้นะ อันนี้ขอเลื่อนไปก่อน เดี๋ยวเราจะมาเขียนคำที่มีทอมนโท ทอทหาร และหอหีบค่ะ คำแรกค่ะ ครูแจนกลัวลืม ครูแจนเขียนทอมนโทไปก่อน นี่เลย ตึ้ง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  เด็กๆเขียนเองได้เลยนะ แล้วคำว่าอะไร คำว่ามนโท มอม้า มอ โอ นอ มน ทอ โอ โท มนโท เมื่อเด็กๆเขียนเสร็จแล้วให้เด็กๆเนี่ยขีดเส้นที่ทอมนโทไว้ เราจะได้รู้ว่าชิงช้าสวรรค์ของเราเนี่ยทอมนโทคือตัวไหนนะคะ ตัวต่อไปค่ะ ทอทหารค่ะ ครูแจนให้คำทอทหารไปทั้งหมด2คำด้วยกันนะคะ คำที่1ค่ะ ทหาร ทอ หอ อา รอ ทหาร ขีดเส้นที่ทอทหารนะคะ ต่อไปค่ะ ทอ อะ ทะ ลอ เอ เล ทะเล ครูแจนขีดเส้นที่ทอทหารค่ะ และสุดท้ายค่ะ ครูแจนพาเขียนหอหีบ มีคำว่า หอ อี บอ หีบ และสุดท้ายคำว่าหมี เด็กๆอ่านตามนะ หอ มอ อี หมี เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วเด็กๆก็ขีดเส้นใต้ที่หอหีบนะคะ เห็นไหมคะ ตอนนี้เนี่ยเจ้าส่วนประกอบของชิงช้าสวรรค์ครูแจนเนี่ยก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ค่ะเด็กๆค่ะเราจะมาลงมือทำกัน อย่างแรกเลยนะคะ คุณครูแจนเจาะรูไว้ให้แล้วให้เด็กๆแอบดูให้ดีๆ รูนี้อยู่ตรงกลางตรงนี้เลย เด็กๆก็ใส่เจ้าตัวนี้ลงไป ค่อยๆเจาะเด้อ ระวังมันทิ่มมือตัวเองอะเจาะลงไปไว้ก่อน เพื่ออะไรคะ เพื่อกันว่าระหว่างที่เด็กๆทำมันจะหาย เพราะนั้นครูแจนเจาะไว้ก่อนเลยนะ ครูแจนเจาะไว้แล้วนะ แล้วเอาเขาออกมาวางไว้ก่อน ต่อไปเราจะมาประกอบร่างตัวนี้ก่อนนะคะ อย่างแรกเลยค่ะเด็กๆค่ะ คุณครูแจนเนี่ย ติดกาวสองหน้าไว้ให้เรียบร้อยแล้วนี่ เด็กๆมีหน้าที่แค่แกะกาวสองหน้าออกมานะคะ เราจะติดสลับสีกันค่ะ อย่างแรกเราติดสีชมพู เพราะฉะนั้นอันที่สองเราจะติดสีฟ้าค่ะ สลับกันเด็กๆดูให้ดีๆนะคะ อันนี้คุณพ่อคุณแม่ต้องช่วยน้องอีกอย่างหนึ่งนะคะ ต้องจับให้ดีๆนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะไม่ตรงกันค่ะ อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วนะ ต่อไปชมพูฟ้าแล้วอันถัดไปก็ต้องเป็นสีชมพู ครูเจนแกะเลย เด็กๆก็ติดสีชมพูลงไปค่ะ เด็กๆต้องใช้สมาธิค่อยๆวางนะ ถ้าเด็กๆทำไม่เท่ากันน่ะ ชิงช้าสวรรค์ของเด็กๆมันจะเอียง และสุดท้ายค่ะ สีฟ้า คราวนี้เด็กๆก็จะได้ครบแล้วนะคะ ทั้ง4มุมเลย เด็กๆคะเด็กๆลองพับดูนะคะ มันจะเป็นแบบนี้ จากนั้นอันสุดท้ายเนี่ยเราจะติดไปด้วยกัน แต่ก่อนที่เราจะติดอันสุดท้ายค่ะจำได้ไหมคะ เราจะต้องนำตัวนี้มาปักลงไปที่อันนี้ครูจันเจาะรูไว้ให้แล้วเหมือนกัน ต้องเป็นอันที่มีภาพเท่านั้นนะ เพราะว่าถ้าอันอื่นเนี่ยมันจะไม่มีรูป เอ้ย มันจะไม่มีรู ครูจันก็ปักลงไปด้านหลังแบบนี้นะคะ เมื่อปักเสร็จแล้วค่ะ ถ้าทิ้งไว้แบบนี้ไม่ได้นะคะ เด็กๆจะต้องกางขาของเขา เด็กๆสามารถกางได้ด้วยตัวเองเลยค่ะ กางเลย ปึ๊บ เพื่อทำการล็อกเอาไว้ค่ะ นี่ เดี๋ยวเราลองเช็คก่อนมันหมุนได้ไหม ถ้ามันหมุนได้แสดงว่าผ่านนะ หมุนได้ หมุนได้ โอเค เมื่อมันหมุนได้เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาติดอันสุดท้ายกันตรงนี้นะคะ เด็กๆอาจจะต้องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยติดนิดนึงนะ ถ้าเด็กๆไม่ถนัดนะคะ ติดลงไปเลย ปึ้ง คุณครูแจนติดเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่เลยค่ะ ครบเลย แต่ว่าตอนนี้ยังตั้งแล้วมันก็ยังไม่สวยใช่ไหมคะ คุณครูแจนก็เลยจะให้เด็กๆเนี่ย เอาเขาเนี่ยมาตั้งอยู่บนนี้ นี่ไง เดี๋ยวครูแจนจะพาตั้งลงไปเลยค่ะ ก็เด็กๆก็แกะกาวนะคะ ทั้ง 4ด้านออกมาเลย จากนั้นนะคะ เด็กๆจะนำสี่มุมนี้นะคะ มาแปะลงไปที่พื้น เด็กๆดูให้เขาอยู่ตรงกลางนะ แล้วก็ปึ้ง แปะลงไปเลย เอามือกดเลยค่ะ เพียงเท่านี้เด็กๆก็จะได้ Ferris wheel ชิงช้าสวรรค์แล้วเห็นไหม หมุนได้ด้วย เย้ เด็กๆคะ เด็กๆทำชิงช้าสวรรค์ของเด็กๆเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ครูแจนชักอยากจะรู้แล้วสิ ว่าเด็กๆเนี่ยทำชิงช้าสวรรค์ออกมาสวยแค่ไหน แล้วเด็กๆนะคะ ก็อย่าลืมถ่ายรูปผลงานของตัวเอง ตึง ตึง กับตัวของตัวเองที่น่ารักน่ารัก ส่งให้คุณครูแจนดูทางช่องทางซีซอนะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาของวิชาภาษาไทยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย